สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผม PPBank นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเคส iPad Air สี่ นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากในเรื่องของหลายๆคนนะครับที่กำลังตามหาเคสที่กันงอนะครับกันกระแทกเพราะว่าปัญหาหลักๆของคนที่ซื้อ iPad Air สี่ ที่ตอนนี้กำลังเจอกันก็คือเรื่องของเครื่องงอง่ายมากนะครับอันนี้ผมยืนยันว่ามันค่อนข้างจะงอง่ายมากเพราะว่ามันบอบบางมากจริงๆนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวเคสตัวนี้นะครับก็เรียกว่าจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ได้ทดลองใช้กันมาประมาณสามวันแล้ว นะครับอันนี้ชื่อก็คือ zugu case นะครับนี่จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับตรงสื่อพิมพ์อยู่ตรงนี้ว่า zugu case นะครับตัวนี้ขึ้นชื่อมากเรื่องของการงอการกระแทกนะครับอันนี้ผมได้มาจากร้าน สี่สองห้า ดีกรีนะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยการซื้อเคสให้กับ iPad หรือว่า iPhone ในราคาพันกว่าบาทก็ค่อนข้างสูงอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของมันดีกว่าว่าจะคุ้มค่ากับราคาพันกว่าบาทหรือเปล่านะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของผิวสัมผัสอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเห็นไหมครับ เห็น texture ลายบนผิวมันนะครับ ผิวมันตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นหนังสังเคราะห์นะครับผมว่าคุณภาพวัสดุค่อนข้างดีเลยแล้วก็งานดีนะดูแพงไม่ได้ดูกองแกงตำแหน่งปุ่มตำแหน่งลำโพงตำแหน่งรูชาร์จต่างๆนะครับทำมาพอดีเป๊ะนะครับเปิดปิดเพิ่มเสียงนะครับนี่สำหรับสแกนลายนิ้วมือพอดีเป๊ะมากๆวางนิ้วมือแบบสแกนได้พอดีเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้านหลังด้านหลังตรงนี้ นี่ด้านหลังตรงนี้นะครับรูเหล่านี้นะครับคือช่องระบายอากาศที่ผมว่าแบรนด์เขาตั้งใจออกแบบมาแบบคิดค่อนข้างดีนะตั้งใจระบายอากาศให้แบบระบายความร้อนจากตัวเครื่องเพราะว่าบางคนที่ใช้ดูหนังยาวๆดูซีรีส์ยาวๆหรือว่าเล่นเกมหนักๆเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนได้นะครับหรือบางคนที่ประสบปัญหาว่าเออชาร์จแบตแล้วทำไมแบตมันค้างอยู่ที่แปดสิบครับพี่ทำไมแบตมันไม่ขึ้นไม่เต็มสักทีอันเนี้ยปัญหาหนึ่งของเครื่องนี้ก็คือมันจะมีระบบถนอมแบตเนาะก็คือถ้าเครื่องมันร้อนมากเนี่ยมันก็จะชะงักการชาร์จแบตไว้อันนี้ก็จะมาช่วยให้ตัวเครื่องนะครับไม่มีความร้อนสะสมนั่นเองระบายความร้อนจากตรงนี้ได้นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับต่อมาพูดถึงเรื่องความแข็งแรงนะครับอันนี้หลังจากที่ผมทดลองใช้มาแล้วนะครับความแข็งแรงต้องให้เขาเลยความแข็งแรงความหนักแน่นนะครับแต่ไม่หนักนะหมายถึงว่ามันมีความหนักแน่นแต่มันไม่หนักมากนะครับกันงอกันกระแทกเนี่ยผมว่าใช้ได้ดีเลยคือตอนผมได้มาใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ตัว iPad เนาะผมก็ทดลองแบบงองอแล้วก็หักเครื่องเนี่ยเฮ้ยแข็งเป็นเป็นเป็นพลาสติกคือมันจะมีชั้นของพลาสติกแล้วก็เคลือบด้วยตัวตัวหนังสังเคราะห์เนี่ยค่อนข้างแข็งเลยแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะกันกระแทกกันงอได้ดีเลยทีเดียวซึ่งตัวแบรนด์นะครับเคลมไว้ว่าเคสเนี่ยสามารถกันกระแทกจากการตกจากที่สูงนะได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ ผู้ใช้งานเนี่ยมีความมั่นใจในการใช้งานมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ข้อดีต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือเรื่องของการวางได้หลายระดับอ่าอันนี้เป็นไฮไลท์ของตัวเคสนี้เลยจะเห็นว่าจะมีชั้นขั้นบันไดอยู่ตรงนี้แปดขั้นด้วยกันนะครับสำหรับตัว iPad air สี่ อันนี้ก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถวางเอาไว้ดูอะไรได้ต่างๆนานาได้หลายระดับมากตามความนี่นี่ขามันแล้วก็เหน็บลงไปในช่องแล้วขามันนะคุณผู้ชมทุกท่านเหล็กแบบยึดดีมากมันเป็นแบบแม่เหล็กแบบดีอ่ะเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กแบบดีมากแล้วก็แบบระวางเนี้ย เราดูแบบโอ้โหไม่หลุด แน่นมากอ่ะในระดับสูงสุดจะประมาณนี้ อ่ะเราจะเห็นสูงสุดสูงสุดถ้าเราดูก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณสูงสุดนะ นี่แต่ถ้าแบบต่ำสุดเลื่อนลงมาต่ำสุดปึ๊บไถมาต่ำสุดนี่ แค่นี้เอง ผมว่ามันก็ไม่ได้สูงมากนะ เนี่ยอันนี้คือตัว สองพันยี่สิบ นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาเยอะแค่ไหนแต่ว่านี่คือตัว สองพันยี่สิบ ตัวล่าสุดเนี่ย ไม่ได้สูงมากนะเนี่ย ซึ่งถ้าเราเอามีปากกาแล้วเอามาเขียน เฮ้ยมันก็พอได้อยู่นะพอจะลงแรงงแรงเงาอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรได้อยู่นะครับไม่ได้สูงมากแต่ถ้าบางคนแบบรู้สึกว่าเออมันมันต้องยกข้อมืออะไรอย่างเงี้ยก็ เปลี่ยนเป็น อันนี้เลยก็ได้นี่ เป็นวางระนาบไปเลยก็ได้ข้อดีของเคสตัวนี้คือมันระนาบมันเสมอกันนะครับก็คือพื้นหลังเนี่ยก็ทำไปเป็นระนาบเดียวเลยฉะนั้นมันจะไม่แบบโครงเคลงหรือคลอกแคลกไปไหนนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับทีนี้เรามาดูวัสดุด้านในหน่อยอ่าตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับซึ่งมันก็จะมีลายมี texture ด้วยนะ ตรงนี้อ่าเขาไม่ได้แบบออกแบบแบบล้วนๆล้วนๆนะก็เป็นมีลาย texture ออกมามีกิมมิคของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นสีดำตรงนี้ก็จะช่วยกัน รอยที่จะเกิดกับหน้าจอได้นะครับตัวนี้ก็เป็นเป็นไมโครไฟเบอร์ที่ค่อนข้างนิ่มรวมถึงด้านหลังนะครับที่ด้านหลังที่รองเคสอยู่ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วก็จะเห็นว่าขอบจอนี่เห็นไหมครับขอบจอ เกือบตลอดเลยนะขอบจอตรงนี้ เขาจะยกสูงขึ้นมาเห็นไหมครับยกสูงขึ้นมาเผื่อเวลาที่เค้กมันเออเค้กอะไรเคสดิเคสมันร่วงหล่นนะครับแล้วแบบฝามันเปิดอยู่อย่างนี้แล้วมันร่วงหล่นลงมาเนี่ยอย่างน้อยถ้าพื้นเรียบๆเนี่ยโดนขอบจอก่อนแน่นอนจอเราก็จะยัง safe ได้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีแต่ว่าพอมันมีขอบจอเนี่ยเขาก็เลยต้องทำแหว่ง เห็นไหมครับเป็นแง่งตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่สามารถเปิดเปิดได้มันจะเปิดได้ยากอ่ะ นี่แล้วเขาก็เลยทำเป็นแหว่งตรงข้างล่างตัวนี้ขึ้นมาให้เรางัดขึ้นได้ง่ายๆขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโหมด Auto Sleep Wake Up นะครับซึ่งก็คือการที่เราเปิดฝาแล้วก็จอก็จะติดอัตโนมัตินั่นเองนะครับนะที่พอเราปิดไปปุ๊บจอมันก็จะดับแต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ อ่าจอก็จะติดอัตโนมัตินะครับนี่คือโหมด Auto Sleep Wake Up เพราะว่ามีแม่เหล็กที่ทำงานกับเซ็นเซอร์อยู่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของ ช่องใส่ Apple Pencil นะครับอันนี้เนี่ย เคสเขาก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นกับผู้ใช้งานนะ ผมว่าก็คือเขาทำช่องใส่ Apple Pencil มาให้เราสอง สองที่ด้วยกัน ที่แรกก็คือที่ basic เลยด้านข้างตรงนี้ แต่จะเห็นว่าด้านข้างอะครับ มันไม่ใช่ตัวเครื่องเปลือยๆเลยนะ มันก็จะเป็นตัวเคสอะหุ้มไว้ทีนึงก่อน แล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวเคสเราอะติดแนบไปกับตรงนี้ได้นะครับ ผมมาลองใช้แล้ว อันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังก็คือว่าถ้าเราไม่ใส่ปลอก Apple Pencil อะครับ เป็นปากกาเปลือยๆเนี่ย แม่เหล็กจะดูดค่อนข้างดี ดีกว่านี้ แล้วก็จะติดแน่นกว่านี้ แล้วก็จะชาร์จไร้สายได้ปกติ แต่ถ้าเราใส่ปลอกปุ๊บอะผมว่าแรงดึงดูดแม่เหล็กอะมันน้อยลง เพราะว่ามันเหมือนมันคั่นด้วยตัวเคสแล้วหนึ่งชั้นเนี่ยมาคั่นด้วยตัวปลอกปากกาอีก ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันมันวางได้นะ วางแล้วก็ถืออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ถ้าแบบสะบัดสะบัดอย่างเงี้ย ผมก็ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่ได้นาน อยู่อยู่ได้ดีหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปทุกคน เขามีอีกที่หนึ่งมาให้เรานะครับ นั่นก็คือด้านหลังตรงนี้ นี่จะเห็นว่ามันมีผ้า ผ้าอยู่ตรงนี้ ซึ่งนั่นมันเป็นผ้าที่มันยืดนะครับ ผ้านุ่มมาก แล้วก็ยืดหยุ่นดีมากนะครับ ขั้นตอนการเก็บก็คือนี่ เสียบลงไป ดันลงไปแค่นี้เอง โอ้ฝืดมากเลยนะรอบแรกเนี่ย เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย แน่นมาก อ่ะได้ละ เนี่ย อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็สามารถถือไปไหนมาไหน อันเนี้ยไม่ต้องกังวล แต่แต่แต่มันก็มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใส่ Apple Pencil ไว้ข้างหลังแบบนี้ เวลาที่เราวางที่พื้นเนี่ย ตัว Apple Pencil เนี่ยมันจะรองรับน้ำหนักของ iPad เราเต็มที่เลย เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ มันจะไม่ระนาบไปกับพื้น เพราะว่ามันจะมีอะไรนูนๆอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ ฉะนั้นอ่ะถ้าจะวางหรือจะใช้งานอ่ะก็ควรจะเอาออกมา <laughs> ไม่ควรจะใส่ไว้แบบตอนที่ขณะใช้งานเนาะ หรือไม่ก็เอามาแปะไว้ข้างก่อนก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆแล้วกันที่ผมก็เจอมาคือเวลาที่เราใช้งานสมมติว่าเราใช้ วาดรูปวาดรูปวาดรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็แบบอยากพักมืออยากพักแขนนะครับ มันแปะตรงนี้ได้นะทุกคนนี่แปะอยู่นะอันนี้ก็มีแม่เหล็ก คือแม่เหล็กอะรอบเครื่องเลย แล้วก็แปะได้ นี่ก็แปะได้ นี่ก็แปะได้ เดี๋ยวจะหาว่า ได้แค่นั้น นี่ฝั่งนี้ก็แปะได้ อ่ะ มันแปะได้รอบทิศทาง ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไหลนะครับ นี่ได้สามทิศเลยโอ้อันนี้คือแบบ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันก็มาทำให้ผู้ใช้งานอย่างเราอะมันสะดวกมากขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวหาว่าเราอวยอย่างเดียว เราพูดถึงข้อดีไปแล้ว เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างเคสทุกเคสย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ไม่งั้นทุกคนก็ลุมไปแห่ซื้ออยู่ยี่ห้อเดียวนะครับ สำหรับเคสตัวนี้ข้อเสียที่ผมเจอเลยก็คือเรื่องข้อจำกัดในการวาง iPad ในแนวตั้ง คือแนวนอนอ่ะไม่มีปัญหา แปด ระดับเนี่ยหายห่วงแน่นอน แต่แนวตั้งมันมีปัญหาตรงนี้ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถปรับระดับอะไรได้เลย ต่อให้คุณจะใส่ขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย iPad ของคุณเอาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมอ่ะนี่ iPad ของคุณอ่ะ มันก็จะวางระนาบเดียวก็คือเป็นแนว ตรงอย่างนี้เลยแบบ เก้าสิบ องศา นะครับ อันนี้คือเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่เหมาะกับการวางแนวตั้ง มันไม่เหมาะกับการแบบดูอะไรเป็นแนวตั้ง แล้วก็เรื่องของน้ำหนัก คือผมจะบอกว่ามันหนักแน่นจริง น้ำหนักมันอาจจะไม่หนักมาก ถ้าสำหรับผมนะสำหรับผู้ชายท่านอื่นๆ แต่ว่าถ้าสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันดูมาดแมน ดูหนักดูหนาไปสักนิดนึง อันนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วกันก็คือเรื่องของการถอดแล้วก็ใส่ ตัว iPad กับเคสในแต่ละครั้งเนี่ยอออยากให้ระมัดระวังแล้วก็ใส่ใส่ตามคำแนะนำเนาะเพราะบางทีเราไปฝืนเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราจะซื้อมาไม่ให้เครื่องงองอกลายเป็นมันจะงอตอนที่เราใส่เคสนี่แหละนะครับเพราะว่าขอบมันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็มันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนเคสแบบทั่วไปตาม Shopee หรือตามตลาด สองสามร้อย นะครับอันนี้มันค่อนข้างจะแข็งแรงฉะนั้นใส่เคสก็ควรใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับมันจะได้ protect เราอย่าง มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับของผมหลังจากที่ทดลองใช้นะครับมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนอ้ออีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะมีข้อสงสัยก็คือถ้าจะเห็นจากรูปตัวสินค้านะครับบางร้านบางเจ้าเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆตัวสิงโตรูปเสืออะไรสักอย่างนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ ZUGU แต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันสลักคำว่า ZUGU เลยนะครับบางคนอาจจะมีคำถามว่ามันแตกต่างกันยังไงอันนี้ผมก็ถามจากทางร้าน สี่สองห้า ดีกรีมาให้แล้วนะครับว่าตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่นะครับตั้งแต่ตัวปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับจะไม่ใช่รูปตัวสัญลักษณ์ของเขาแล้วแต่จะเป็นคำว่า ZUGU เลยนะครับอันนี้ก็เผื่อหลายคนที่สงสัยนะครับยังไงก็จริงๆมีหลายแบรนด์หลายตัวนะครับที่ก็ได้รับความสนใจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ที เอ็ม นะครับตัว ยู เอ จี นะครับตัว zugu case ตัว Unique ตัว Nikin นะครับหรือ Apple Sheep นะครับแบรนด์ของไทยนะครับอันนี้ก็ได้รับความสนใจอยู่นะครับแล้วก็หลายๆคนก็พยายามเปรียบเทียบหาข้อมูลกันอันนี้ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลสำหรับคนที่กำลังหาเคสกันงอกันกระแทกสำหรับ iPad Air สี่ ละกันนะครับแต่ว่ามันก็มีสำหรับ iPad Pro แล้วก็ iPad อื่นๆด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้ผมมีโอกาสก็จะมารีวิวนะครับตัว Accessory ตัว Gadget อื่นๆนะครับให้ทุกคนได้ชมแล้วก็พิจารณานะครับ